เป่าเป้
ตีจุก ตีจุก
เป่าเป้จ๋า มามี่อยู่ไหน
เออโอ้แมวแมวแมว
มามี่อยู่ไหนมามี่
ใครชื่อเป่าเป้ยกมือขึ้นยังให้ใครชื่อเป่าเป้ยกมือขึ้นก่อนถือเพลงให้
ไปขนมมาให้เขากินหน่อยป่ะ
ขาไก่เหรอ ขาไก่เหรอ
ฮะ
แล้วขาไก่นั่นกินไหม
ขาดใจแล้วร้อง ขาดใจ
อ๋อโอเคโอเคลูก
สวัสดีค่ะป้าเปิ้ล cinnamon roll เห็นแล้วนะคะ อ่ะให้เขาถือ
green blue อะไร green green โอเค
อ่ะ green รู้นะ
blue
blue กับอีก purple blue กับ purple
purple อยู่ไหน
purple มีอีกลูกหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
เขารู้นะเขารู้จัก purple
หรอเขารู้สึกสีนี่เธอมันไม่
อ่า
blue green blue which one blue blue
blue.
blue อันไหน blue